พี่น้องไปแล้วไปแล้วโซน3ผิดเนอะผิดกฎจราจรโซน3นะ <laughs> จราจรทางน้ำ อ้าวพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็ลงเพลงเรือกันไปแล้วพี่น้องนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านกราดนะครับตำบลห้วยราชอำเภอห้วยราชบุรีรัมย์นะครับ อยู่กับช่างหวันนะครับ วันนี้ บัตรแพ400ฝั่ง200นะครับ รอลุ้นรอติดตามพี่น้องคนก็กำลังพอดีพอดีครับวันนี้หวานกันสบายๆนะครับ นี่ครับทยอยไปแล้วครับทยอยไปแล้วครับมันเป็นบรรยากาศ แห่งความมุ่งมั่น นะครับมุ่งมั่นไปหาจุดหมายปลายทางของตัวเองพี่น้องจองทุนจองป้อมไว้ตรงไหนครับ ไปแล้วเพราะว่าซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วพี่น้อง รอลุ้นครับรอลุ้นครับพี่น้องอีกสักครู่นะครับ เอาละครับสัญญาณกำลังจะมา จวดอ้าวชาแรกลงไปแล้วพี่น้องมา ช็อตเด็ดชาแรกจะเป็นยังไงนะครับผม บัตรเปโซบัตรเป400ฝั่ง200นะครับอยู่ที่บ้านกราด ตำบลห้วยราชอำเภอห้วยราชบุรีรัมย์ มา ชาแรกลงไปแล้วนะครับมีอะไรบึ้มบั่มไหม มีอะไรบึ้มบั่มไหม รอสักครู่ครับรอสักครู่ได้ยินเสียงบึ้มบึ้มบึ้มเลยครับอะไรอะไร โอ้ตาปอดพี่น้องแรกตาใส่ไปนั่นใหญ่มาแล้วตาขึ้นมาตาขึ้นมาตาขึ้นมา
จากบ้านด้วยตา ฮะ
ตาขึ้นมาตาขึ้นมา
โอ้ย
ตาขึ้นมาตาไหวไหมตา โอ้โหดูพี่น้อง โอ้ตาจับดีๆตัวใหญ่มากพี่น้อง โอ้โห
ห้ามลุดเลยห้ามลุดเลย
ตาขึ้นมาตาขึ้นมา
ห้ามลุดเลย
ห้ามลุดให้ นี่ เด้งได้ตา
โอ้ห้ามลุดเลย
นี่ห้ามลุดแปลให้เกือบหลุดครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ แต่ละตัวครับพี่น้องบ้าดู ตาลูกเมือดเหวียจับ พี่น้อง
โอ้เสียงบองบานด้วยสิเนี่ยแม่นะ
นี่ครับตาบอกโอ้จะปลดปลายังไงทีนี้ <laughs> ว่าจะปลดแหยังไง เอาตัวแรกขึ้นมาแล้วพี่น้องตาโดนเลยปลานิลใหญ่ เอามาแล้วครับมาแล้วครับปลานิลปลานิล ใสสวยพี่น้องใสสวยครับ ชาสองชาแรกยังไม่เข้านะครับเพิ่งเริ่มเข้าเพิ่งเริ่มเข้าโอเคครับโอเค ของใหญ่ของใหญ่ขึ้นแล้วครับดูเป็นบึกเอาบึกครับพี่น้องมีบึกด้วย มีบึกด้วยนะครับดู น่าจะบึกแล้วครับ นู่นครับบึกครับบึกอายะ ขึ้นก่อนเขาเลยครับไซส์น่าจะประมาณไซส์6ไซส์7ได้มาครับโอ้ยสองตัวอีกตัวนึงขึ้นข้างหลังนู่นครับดู เอ้าเสื้อสีฟ้าครับ ปานินอีกก็ยา สองตัวแล้วครับสองตัวแล้วโอ้โหพี่น้องดู อ้าวบึกครับบึก ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนั้นตัวใหญ่อยู่พี่น้อง เอาสองแล้วนะครับบึกขึ้นสองแล้วสองหางแล้วพี่น้องแป๊บเดียวเอง ดูครับอันนั้นน่าจะเป็นนวลจันทร์นะครับตัวใหญ่นู่นนวลจันทร์ครับ ชาแรกไม่เข้านะครับมาเข้าชาสองชาสามกันพี่น้อง โอ้โห โคตรปลานิล มาอีกแล้วปลานิลใหญ่ โอ้ พี่น้องตัวใหญ่เลย ตัวกิโลกว่าแล้วมั้งนี่ ดูครับดูครับตัวยังใหญ่อะพี่น้อง โอ้ เอามาโกลยนอนโกลเชียง น่าจะคือกิโลหนึ่งไม่ขาดละพี่น้อง ตัวยังใหญ่ครับตัวยังใหญ่ ดูครับพี่น้อง ใหญ่จริงใหญ่จริงครับ ดี เรียบร้อยครับพี่น้องดูตรงนี้ครับดูตรงนี้ก็ได้มาเป็นกระสอบแล้วโอ้ปลานี่นะสี่ตัวนวลจันทร์เอ้า นี่ครับ เลาะฝั่งเข้าปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้อง เหมือนแกจะโดนปลาหรือเปล่าครับเห็นดึงแล้วจะปล่อยเมื่อกี้นะครับ ใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหโดนครับโดนพี่น้องว่าแล้วโดนฮึบฮึบ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับปึ๊บเป็น โอ้ยน้ำบานอยู่ครับเป็น โอ้โห สองตัวเลยครับเป็นนวลจันทร์กับปลานิล นวลจันทร์กับปลานิลครับ พี่น้องดูครับปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ว้ายขึ้นใหม่แล้วโอ้โห ตัวเบิ่มเลยครับเนาะ อ๋อตัวแบบเป็นกิโลเลยครับ ตัวเป็นกิโลตัวเป็นกิโลไปดูกันใกล้ๆสักหน่อยสิพี่น้อง ดูครับโอ้ยตัวนี้โลกว่า ตัวโลกว่าเลยครับพี่น้อง ใหญ่ครับใหญ่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยหลุดว้า วิโอ้นู่นน้ำบานน้ำบานครับเสื้อแดงครับ น้ำบานอยู่ครับเป็นโอ้โหตัวใหญ่หรือเปล่าตัวใหญ่หรือเปล่าครับ ฮึบฮึบฮึบไหนล่ะไหนล่ะ ไหนล่ะน้ำบานอยู่เอาโอ้เอานวลจันทร์ เอาแล้วครับฝั่งนี้ดูครับนินนวลจันทร์ขึ้นอยู่แล้วครับดู โอ้ โซนนี้มีปลาใหญ่ขึ้นด้วยนะครับบึกสองตัวแล้วนี่ พี่น้องตั้งกล้องรอเลยครับเห็นมันบ้อนต่อหน้าแล้วครับเมื่อกี้เลย กล้องรอแล้วครับกล้องรอแล้วครับ ฮึบ ฮึบ มาไม่มามาไม่มา เป็นไงครับเป็นไงครับพี่น้อง ถ้ามาน่าจะตัวใหญ่อยู่ครับ อึบอึบอึบ เงียบ เงียบแท้โอ้ยปลามันตื่นกล้องหรือเปล่าไม่กล้าดิ้นมา เฮ้ยว่าแล้วเห็นไหม มันตื่นกล้อง <laughs> โอ้โหพี่น้องโอ้ย มันบ้อนเนี่ยมันบ้อนเนี่ย นี่ ครับแหผืนนี้นะครับผมจะบอกให้ปลาไหนขึ้นนะครับขึ้นตัวไหนตายตัวนั้นครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ครับ เรียบร้อยครับขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาแล้วครับดู ปลาอะไรไม่รู้ครับตัวใหญ่อยู่ น่าจะ มองยังไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ตอนแกยกขึ้นโอ้แวบๆเป็น ทรงน่าจะเป็นนวลจันทร์นะครับ เห็นหางแวบๆอยู่ โอ้ยพี่น้องปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่เลยดู โอ้ ปลาดุกนะครับปลาดุกครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อ้าวช่างคมได้โบนัสนะครับโอ้โหโบนัสแตกครับผมโอ้โห <laughs> โอ้ยังคมรับโบนัสบ่อนี้ไปเลยครับ โอ้พี่น้องนู่นปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่โอ้ย ปลานิลใหญ่ เอาของใหญ่ครับเจอของใหญ่แล้วครับโอ้โหนู่นนวลจันทร์ตัวยาวๆครับ นู่นครับนู่นครับสะดุ้งสะดุ้งโอ้ปลานิล ปลานิลใหญ่ครับ นู่นครับนู่นครับนวลจันทร์นวลจันทร์ นวลจันทร์เยอะเลยครับบ่อนี้นู่นนู่น ปลานิลใหญ่พี่น้องฝั่งนู้นแต่ซูมไม่ถึงตัวใหญ่ๆอยู่ครับ หางแล้วครับเห็นหางแล้วครับบ้านนั่นละนั่นละรัวรัวบ้าน บึกมาขึ้นใกล้ๆตรงนี้เลยพี่น้องบึกครับบึกมีนินเพิ่มไหม อด เรียบร้อยครับบึกครับบึก ใสสวยเลยครับใสสวย โอ้ครับเจ้านู้นครับ เจ้านู้นได้นวลจันทร์ นวลจันทร์ครับนวลจันทร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ตัวแรกครับตัวแรกกำลังจะปลดพี่น้องกำลังจะปลดครับดู นี่ครับเป็นบึกที่โดนตัวแรกนะครับตัวนี้ พี่น้องเดินมาดูสักหน่อยครับตัวเมื่อกี้นี่โอ้โห นี่เรียบร้อยครับมัดเรียบร้อยปลดเรียบร้อย ย่าย่าย่าพี่น้องปลานิลใหญ่ใหญ่ ใหญ่เหมือนเดิม ว้า <laughs> อะไรใหญ่เหมือนเดิมปลานิลหรืออะไรนี่ใหญ่เหมือนเดิม แต่ผมไม่ค่อยเหมือนเดิมเนี่ยมันจะใหญ่กว่าเดิมเลย <laughs> ไอ้นิลใหญ่ปอดโอ้ยตัวเป็นโล ปลานิลใหญ่จริงครับปลานิลใสสวยเลยพี่น้อง คนจะหมานนะโอ้ย บึกใหญ่ก็เอานิลใหญ่ก็เอาย่า เรือปลาคอใหญ่เนี่ยยังไม่ได้เนี่ย <laughs> จะบอกปลาคอใหญ่ไม่เอาหรอกมีแล้ว <laughs> โอ้ปลานิลพี่น้อง ตัวงามๆตัวสวยๆนะครับ วันนี้ก็รอลุ้นครับใครจะเป็นเจ้าของรางวัลใหญ่ วันนี้ช่างขวัญจัดให้ครับพี่น้องใสสวยๆใสโบโบครับ บึกนี่กี่ปีช่าง2 ปีโอ้บึก2 ปีตัวใหญ่มากพี่น้อง ตัว5-6 โลอ่ะ ปลานิลกำลังขึ้นครับปลานิลกำลังขึ้นพี่น้อง โอ้โห ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่โอ้โหพี่น้องแต่ละตัวเฮ้ย แต่ต้องซื้อหม้อซื้อกระทะใหม่แล้วมั้งครับปลานิลแต่ละตัว <laughs> เฮ้ยหัวเราะเลยโอ้ยโอ้โห เขามายืนหัวเราะผมต้องระวังตัวแล้วพี่น้อง <laughs> เด็กแว้นด้วยแถวนี้เด็กแว้นเยอะ ดูงั้นโอ้โหไปแล้วระวังต้นตาลด้วยเฮ้ย <laughs> โอ้พี่น้องอันตรายนี่เด็กแว้นมาแซวด้วยเหรอ ใส่ผมพูดดังเกินไป เดี๋ยวแว้นไปถึงไหนเมื่อกี้เนี่ยดู <laughs> โซ่ขาดเลยเปิดแรงเกินแรงเกินดูโซ่ขาดเลย บอดปลาใหญ่มาแล้วพี่น้องปลาใหญ่ปลาใหญ่ไปช่างแล้วนะครับถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนโอ้แช่แช่แช่ขอบคุณครับว้าว มาแล้ว7 กิโล นี่ เอา7 กิโลนะครับเดี๋ยวรอลุ้นพี่น้องเพราะมีได้หลายตัวกันอยู่ครับชั่งกันไปเรื่อยๆครับ ไอ้หนุ่มผมยาวไอ้หนุ่มผมยาวครับหนุ่มป๊อปหนุ่มป๊อปครับ เป็นปลาอะไรครับ นวลจันทร์ไหมหรือนิลหรือนวลจันทร์ตัวใหญ่อยู่ครับ อ๋อน่าจะเป็น อุ้ยยี่สกบ้างครับพี่น้อง หัวมนๆหน่อยครับ แต่ดูทรงแล้วน่าจะนวลจันทร์ครับนวลจันทร์เยอะตัวใหญ่อยู่ครับ มันไกลพี่น้องมันไกล อ้าวเจ้านี้ก็ได้บึกนะครับนี่ เห็นแต่หางครับเห็นแต่หาง อู้ดูข้างหลังดูข้างหลังดู ปลาอะไรครับนวลจันทร์ นี่ครับนวลจันทร์โอ้บึกมาอีกแล้ว ปลาแกขึ้นปลาอะไรมาครับแป๊บๆเป็น นิลหรือนวลจันทร์ อ๋อปลาช่อนหรือเปล่า ปลาช่อนหรือปลาดุกไม่รู้ครับพี่น้องมันตัวยาวๆ โอ้เริ่มขึ้นแล้วครับโอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับ ตัวใหญ่ครับอุ้ยดูครับอ้วน ตุกมุเลยครับ พี่น้องมาถึงแล้วมาถึงแล้วเห็นลงมาจากเรือเมื่อกี้เอง ครับ มาแล้ว
โอ้แหที่10
โอ้นี่แห่ที่10โอ้
เอาประกวดปลาเล็กไหม
เอาไปประกวดปลาเล็กหรอ
ใครเล็กที่สุด
<laughs> นู่นตรงกลางฝั่งนู้นครับนวลจันทร์ครับคนถอดเสื้อดู
นวลแม่
โอ้นวลจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรนู่นแหละครับนู่นครับ
ไม่
พรุ่งนี้ครับวันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละนวลจันทร์ น้องก็บอกให้ดูครับเขาได้ปลาชนิดหนึ่ง มากำลังล้วงกำลังล้วง มันคือปลา
สลัด
อ๋อสลัดอ๋อสลัดหน่อยที่สลัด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 ก่อนสลัดอย่างเงี้ย <laughs> ทานพี่น้องนี่ครับคือปลาสลัดนะครับดูครับสลัดไปสลัดมา <laughs> อันตาเอ้ยยับเอ้ยแบบนี้ <laughs> ดูครับตาตุครับปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่
อ๋อแต่ช่วยบ้านเกษตรอ๋อนึกว่าคนเดียวกัน
ปลานิลใหญ่ครับ
อ๋อบ้านเดียวกัน แต่คนละ
ขึ้นอีกแล้วดู
ใครจะซื้อปลาก็ซื้อโลเท่าไหร่เนาะนี่พ่อค้า
บึกขึ้นอีกแล้วครับ อีกตัวหนึ่งขึ้นแล
ปลานิลตัว้ใหญ่ๆนะครับโลละ 70 บาท
วเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับบึก เห็นไหมพี่น้องนอนอยู่บนแพนะครับ
ใครต้องการซื้อปลามาด้านนี้เด้อนี่
มาดูใกล้ๆครับพี่น้องเอาขึ้นอีกตัวแล้วอยู่ใกล้กันตรงนี้แหละ
7 โล4 ขีด
นี่ครับเจ้านี้ก็ได้ตัวหนึ่งครับนี่อยู่ใกล้กันเลย
2ก็7 โล
โอ้ใส่ตัวนี้แหละใหญ่สุด <laughs> โอ้ถ่ายรูปหน่อยโชว์หน่อยสิโอ้ดูพี่น้อง หรือว่าพระเอกนี่ฉายแววพระเอกเลยคนนี้นี่ <laughs> เสื้อแดงตรงนู้นครับได้ปลานิลใหญ่อีกแล้วโอ้โหปลานิลใหญ่เริ่มขึ้นกันมาแล้วพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ ใครเอาเห็ดดอกมานี่เริ่มได้แล้วพี่น้อง นู่นครับนู่นครับป่าเบิ้มนะครับป่าเบิ้มโอ้น่าจะเป็นบึกครับได้บึกขึ้นมาอีกแล้ว อ้าว บึกเยอะนะครับบึกเยอะนะครับพี่น้องนี่อ้าวเห็นแกดึงปลานิลขึ้นเมื่อกี้นะครับโอ้ยดูครับพี่น้องตัวใหญ่อยู่ อ้าวโอ้ตัวใหญ่เลยครับปลานิล แต่ไซโบโบอะไรพี่น้อง กำลังขึ้นแล้วนะครับปลานิล พี่น้องนี่ครับสองพระเอกนะครับกำลังจะเอาไปชั่ง
มาคู่ได้คู่แล้ว
ได้คู่หนึ่งอ่อนเอาน่าลุ้นน่าลุ้นครับน่าลุ้นครับไปชั่ง เดี๋ยวตามก่อนพี่น้องเดี๋ยวตามเลยงั้นตาม นี่ครับมีลุ้นเลยครับมีลุ้นเลยครับ อ้าวทางนู้นก็กำลังปลดอีกโอ้บึกขึ้นกันเซลซ่าครับ มา นี่พระเอกตัวจริงมาแล้วเนอะพระเอกตัวจริงนี่ เออ อ้าวพี่น้อง
ตอนนี้มันมีน้ำอยู่ 7 โล 4เด้อ
มาลุ้นมาลุ้นระทึก
เร็ว
ปาดมา
โอ้อันนี้7 โลครึ่งเอาไหม
ใหญ่สุด7 โล 4เหรอ
ไหนอ่ะเอ้ามันอยู่ทางนี้
เอาแต่ช่างหายโอ้เข็มหักโอ้
เอาหัน
โอ้เข็
เดี๋ยวหันไปช่างก่อน
มอยู่ทางนู้นนี่
หันมาทางนี้หันมาทางนี้โอ้แล้วเลยบัตรแต่ช่างเนาะ
อ้าว พี่น้องปลาใหญ่เริ่มขึ้นมาแข่งกันแล้วครับ
มา
นำอยู่สูงสุด7 โล 4นะครับตอนนี้
อันนี้เท่าไหร่7 โลใช่ไหม
ครับ7 โลครับพี่น้อง
ฮะ
เท่ากัน
ชื่ออะไร
นี่ครับ
หลงมาเลย
พี่น้องนี่ ผมเชียร์คนนี้เลยครับ เขาจะได้เป็นพระเอกไหม
ไม่
โอ้โห7เป๊ะเลยเหรอ
7เหมือนเท่ากันโอ้7 โลปลารุ่นเดียวกัน
เท่ากันครับ เอา7ครับ7ตัวนี้ นะครับเฮ้ยตัวนี้อ้วนแน่ตัวนี้อ้วน
อันนี้8 กิโลครับ
ตัวนี้อ้วนครับปล่อยมือปั๊บไอ้เฮ้ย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 
เฮ้ยลุ้น
นิ่งเข้าไว้นิ่งเข้าไว้
เฮ้ยเฮ้ยนิ่งนิ่ง
เป๊บมาที่
เท่ากันเลย
7 โล 4อ้าว ตอนนี้ครับรอลุ้นใครจะสูงกว่า7 โล 4
ไอ้สันขวาน
พี่น้อง รอลุ้นช่างปลากันนะครับเดี๋ยวไปหาดูเขาต่อด้วยครับ ปลาใหญ่
ต้องแบ่งกัน
โอ้แกดีใจครับแกดีใจได้อุ้มปลาใหญ่โอ้
จับดีๆไปจับโอ้ตรงกลางเลย จับไปสนามเลย
ดีครับ
จับอีกเอา
อยากได้ภาพสวยๆโอ้อยากจับมีแต่คนอยากจับปลาใหญ่โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่เอ้า
มือแบบ
แล้วทำไมต้องหัวเราะ ไอ้ยะจับปลาใหญ่เรามีความสุขครับโอ้ย
มา
จุเหรอซอยจุเหรอมากับเขาด้วยนี่
3 กิโลยังจะเอามาอีก
ป๊อปได้มากับเขาด้วยครับ
3 กิโลยังจะเอามาอีกเนาะป๊อปเอ้ย
นี่ครับเอาป๊อปมา
จุไว้ก่อน
จุไว้ก่อนอย่า ดูครับดู
อะไรวะ2 โลครึ่ง
ปึ๊บมาจี้
เฮ้ยเฮ้ยมา
เจ็ด
6 8
เอ้ยไม่ถึง คุณยังไม่เข้าขั้นนะครับ
ฝีมือยังไม่ถึงฝีมือยังไม่ถึง
คุณต้องไปจับตัวใหม่มานะครับ
สุดท้ายแล้ว
เอาให้ได้ประมาณ7 7 7 5นะครับได้เกิน74เนอะ
เกิน74ให้เกิน74ผ่านเลย
ดูครับปลานิลกำลังขึ้นแล้วนี่ มีแต่ตัวฮะ โอ้ทีมงานก็บอกให้แกยิ้มให้กล้องหน่อยโอ้ มัวแต่ยิ้มไม่ได้จับปลาอีก แกบอกช่วงนี้อย่ารบกวน อย่ารบกวนใช้สมาธิในการจับปลาอยู่ เดี๋ยวปลาหลุดมาอีกยากอีก ถ้าหลุดธรรมดาไม่พอหลุดออกกล้องนี่อันตรายเรา <laughs> ยิ้มได้ยิ้มได้เข้ากระชังแล้ว ปลาดินตัวใหญ่ๆครับ ไอ้ยา โอ้โหแม่ปลานิล <laughs> แม่ปลานิลเลยพี่น้อง โอ้ แต่นิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่ อุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้วโอ้โห
ว้าวปลานิลครับ
ปลานิลครับปลานิล
ปลานิลหลายโล
ตัวที่3 บาทพี่น้อง โอ้ รอบต่อไปต้องทำกระชังใหญ่กว่านี้แล้ว <laughs> โอ้เป็นปลาดุกโอ้
โอ้ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกอนาคอนด้า
ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่โอ
โอ้ปลาดุกอ้นาคอนด้า
พี่น้องเดินมาดูฝั่งนี้นะครับโอ้โหดูปลานิลเขา ดูครับปลานิลปลานิลตัวใหญ่ๆนี่ครับฝั่งตรงนี้มันจะบังต้นไม้ไปน้องนะครับ รอลุ้นรอลุ้นครับแถวนี้ ปกติผมจะยืนอยู่ฝั่งนู้นครับเมื่อกี้ ไอ้ยา ดูไอ้ยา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 มาดูถ่ายรูปก่อนโอ้โห ใหญ่มากใหญ่ใหญ่ใหญ่ <laughs> ได้ออกสรยาแล้วดิ ทางนี้ก็ได้นะครับดิ ฝั่งนี้มันจะเป็นหินหน่อยครับพี่น้องไล่ตามหินเอาครับ ปลานิลบาทปลานิลบาท ดูครับดูครับดูพี่น้อง ครับ ตัวยังใหญ่อ่ะโอ้ย ดูพี่น้องปลาเป็นสีชมพูเลยครับ กำลังงงอยู่ครับว่ามันติดจากนอกหรือจากในครับ ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ เอาขึ้นมาทั้งแหนี่แหละ ชัวร์กว่าชัวร์กว่าครับ มาแล้วพี่น้อง ตัวยังใหญ่ตัวยังใหญ่นี่โอ้นี่หลายตัวครับหลายตัวพี่น้อง เอายากนิดนึงครับอยู่ตรงหิน มุดไปแล้วจับให้ถูกเนอะไอ้ยา เอาปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่ ไล่ตามหินครับ หันหลังนิดนึง ดีนะมุดไปไม่จับปลาช่อนนะดีที่จับปลานิลว่ะ <laughs> พี่น้องเดินมาอีกแล้วเมื่อกี้ถ่ายไปตัวหนึ่งแล้ว
ยัง อยู่เป็นโลอยู่นั่นแหละ
โอ้ยังอยู่อีกเยอะบ่
ฝูงอะ อยู่เป็นบ้านอะ ไม่เรียกว่าอยู่เป็นพูลวิลล่า
หาอยู่เป็นภูเวลล่าเลยเหรอ
ไม่ต้องไปแหก
โอ้ปลานิลอยู่ตรงนั้นบอกอยู่เป็นภูเวลล่าปลานิลหรูนิดนึง
พูลวิลล่าเลยอะ
ปลานิลแพงเนาะอยู่ภูวิลล่าไง
อยู่เป็นพูลวิลล่ามันอยู่ที่แพง
<laughs> ดูครับได้กี่ตัวแล้วนี่
ได้เยอะอยู่ครับ
โอ้
30 โลแล้ววะ
พี่น้อง
สู้สู้
เหเรทะลุแล้วเลย
เมื่อยหอมเป็นคลูนเลย
ยอมยอมยอม
ยอมยอมยอม
ยอม ยอม แดงไม่กลัว
แดงไม่กลัวคันไม่กลัวครับขอให้แต่ได้ว่ะ
ที่
พี่น้องมาได้เวลาแล้วครับได้เวลารับรางวัลกันแล้ว
มา
นี่ครับมาเรียงกันเลย
ตะโคงเข้ามา รางวัลที่หนึ่งสองรางวัลเนาะพี่น้องรางวัลที่หนึ่งสองรางวัล
รางวัลที่หนึ่งสองรางวัลนะครับเท่ากัน
รางวัลที่หนึ่งสองรางวัลบ้านตะเสกหนึ่งรางวัลบ้านตะโคงหนึ่งรางวัลนะครับ7 โล 4
ดูครับปลาครับพี่น้อง
อ้าวเนาะ
นี่ครับ ทั้งหมดกี่ตัวนะครับที่ได้รางวัลนะครับ
ครบกันยังครบกันยัง หนึ่งสองสาม
ดูเอาเองเนอะใครสั้นใครยาวดูเอาครับดูจากปลาก็รู้ครับ
ห้าหก ท่วมไหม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 
เอาบด บด เฮ้ยเอาให้ผู้ใหญ่รางวัลที่หนึ่งก่อนนะ500
เอารางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งให้ผู้ใหญ่เป็นคนมอบ
เอาหมดเลยหมดเลย
อ๋อกำนันอ๋อท่านกำนันให้ท่านกำนันเป็นคนมอบเนาะรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ให้แบ่งกันเองเลย
รางวัลที่หนึ่งสองคนสอง
นี่ครับรางวัลที่หนึ่งสองคน
ออกไปก่อน
หนึ่งคนกับสองคนนี่สองคนคู่กันก็รางวัลที่หนึ่งสองคน
นี่ครับ ไป
มา
500
เดี๋ยวไปแบ่งกันนะครับ
ใครก็ได้ครับใครก็ได้คนเอาถ่ายเลย
เข้ามาสอง
เดี๋ยวไปแบ่งกันนะครับสองอันสอง
แบ่งกันนะครับรางวัลที่หนึ่ง 500
เขาใส่ได้ตัวใหญ่
นี่ครับ
แบ่งกันนะครับรางวัลที่หนึ่งบ้านตะเสกกับบ้านตะโคงนะครับ
โอเคครับรางวัลที่หนึ่งเรียบร้อยไปแล้ว ครับ
รางวัลที่หนึ่งเรียบร้อยไปแล้วนะครับพี่น้องท่านกำนันเป็นคนแจกรางวัลนะครับ
นี่ครับ
โอเค
เรามีผู้หญิงมาหว่านแหด้วยนะครับคนนี้เนี่ย
รางวัลที่สองออกไป
เอาต่อไปรางวัลที่สองนะครับต่อไปรางวัลที่สอง
ที่สามที่สี่ออกไปเลยเข้าไปเลย
เอาตัวนี้ตะวัน
เท่ากันเลยคนละ200 200
เอาไอ้ไม้ผมประกาศ
เท่ากันเลยบอกห้าเลยทั้งหมดเลย
เท่ากัน กี่คน
เอารางวัลที่สองเนาะ
รางวัลที่สองกี่คน
รางวัลที่สองสามคนเด้อพี่น้องรางวัลที่สองสามคน
เท่ากันทุกคนเลยเพราะ ว่าเราจะไปแบ่งกันนะ
อ๋อ
คนละสองเท่ากันหมดเลย
มีภูมิบ้านตะเสก
โอ้ห้าคนครับเท่ากันหมดเลย
ใช่
ภูมิบ้านตะเสกแล้วก็ฟลุกตะโคง
นี่ครับพี่เล้งก็ติดหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ
แล้วก็
มาไกลจากห้วยสลา
หลงปลือเวงเนาะหลงปลือเวงไหนหลงปลือเวงอยู่โอ้มาแล้วเนาะเอาสามคนเนาะพี่น้องรางวัลที่สอง
ทางนี้ด้วยครับทางนี้ด้วย
ไปเลยทางนี้ทางนี้รางวัลที่สอง
แบ่งเท่ากันเลย
เท่ากันเนาะเท่ากันรางวัลที่สองสามคนเอาถ่ายรูปรางวัลที่สองสามคน
เท่าคนละสองคนละสองเลย ใช่ไหมเพราะปลามันเท่ากันไม่ต้องนี่หรอก
โอเค ท่านกำนันท่านกำนัน
มัน7 โลเท่ากันอ่ะ
โอเคครับเนาะเอายัง
เดี๋ยวไปแบ่งนะครับ
เอาเนาะเอารางวัลที่สองเรียบร้อยเอารางวัลที่สาม
อ้าว รางวัลที่สาม
รางวัลที่สาม
พวกแบ่งกันแบบคนละ200 น่ะ
จูจู จูจูก๊อฟนะครับ
นี่ครับ
ซึ่งจะลงวันที่สอง
นี่รางวัลที่สามครับ
ก็เลยมาเอารางวัลก่อน
แต่ขึ้นมาก่อนเขาครับ
300 200มัน
ถ่ายวิดีโอ
พอได้ตัวหนึ่งกลับบ้านเลยครับ
พร้อมนะครับ 6 โล 8
แล้วครับผม
รางวัลที่ 3 เย้ พี่พุ้ย
อ้าว แบ่งกันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เอาแล้วเหลือรางวัลที่อะไร
มันจะเท่ากันครับ
เอาเท่ากันหมดเลย
เท่ากันก็ต้องหารกัน
ตะเล่งได้แล้วใช่ไหม เอาถ่ายตะเล่งหน่อย
กับห้วยสะเหลา กับห้วยสะเหลาครับ
เออ ห้วยสะเหลา ห้วยสะเหลา โอเค เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
โอเค พี่น้อง มอบรางวัลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ช่างหวันจัดให้นะครับพี่น้อง
ต่อไปพี่น้องก็ลุย
เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ครับ อุ้ย น่ารักอ่ะ
บ่อลูกนี้จะใช้เวลา
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับนี่
มันจะลึก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> โอเคพี่น้อง เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับ เพราะว่า
เหมือนดีเจนั่นแหละ
เรายังเก็บปลานิลกันอยู่ครับ สายดองสายอะไรนะครับ
ดีเจก็ลึกลงจะมุดแล้วตอนนี้นะ
หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม